วันนี้เราไปอยู่กันที่ก๋วยเตี๋ยวตะปุ้ยสุโขทัย
อันนี้คือต้นมะม่วงที่พ่อขุนราม
สุนทรภู่ทำไมพ่อขุนรามทำไม ขอเรียกว่าตัวหนังสือพ่อขุนข้าวเปิ๊บ ก็เจอข้าวเปิ๊บ ก็ ของมาหลากหลายไปหมดเลย
โอ้สวยอลังมาก
สวยมากสวยมากสวยมาก อ้าวเสียดายเสียดาย
นักถ่ายฮุกว้าว
ตอนนี้เราอยู่กันที่ก๋วยเตี๋ยวตะปุ้ยร้านขึ้นชื่อของสุโขทัยเลยนะห้ามพลาดเลยเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศภายในแล้วก็เมนูอาหารที่เรากินกันวันนี้อร่อยหรือเปล่าไปติดตามชมกันเลย จะกินแล้วนะ ขอคลุกเคล้าก่อนเลย ที่นี่เขามีที่จอดรถให้ด้วยนะ มันต้องเข้ามาภายในหลังร้านน่ะ มีที่จอดหลายคันเลย พื้นที่เยอะ เขาว่าข้างหน้าก็จอดได้นะริมถนนเนาะ แต่เมื่อกี้ที่เรามามันมีไม่กี่คันไงเราก็เลยไม่ได้จอดแล้วเราก็ลองเข้ามาข้างในเนี่ย แต่เราจะไปต่อกันที่วัดศรีชุม ไปกันเลย เข้ามาในวัดศรีชุมแล้ว เดี๋ยวไปหาที่จอดรถกันก่อน
ตรงไปเนาะ
ตรงไปเลย
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เดี๋ยวเราต้องเอารถออกไปนอกวัดที่ทางเข้ามาเมื่อกี้ แล้วก็วนไปนู่นเราจะมีที่รถจอดแล้วก็จะไป
องค์เจดีย์
เจอพระเจดีย์องค์ใหญ่ที่เราตั้งใจจะมาแล้วก็
อ่า
เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไง ไปกันเลยไหม
ไป
แล้วขออะไรไม่ขอ ขออะไรรู้ไหมครับ ขอลูกเขยเป็นฝรั่ง แล้วก็ได้จริงๆด้วยนะครับ
ได้จริงด้วย
ถ้าเกิดมาอยู่แถวนี้น่าจะได้แน่นอนอยู่แล้วค่ะฝรั่งเยอะ
เอาผลไม้มาถวายพ่อปู่เอาลูกเขยมาด้วย
อ๋อ <laughs> เหมือนว่าแก้บนนะนะเอาลูกเขยมาเอาผลไม้มา แล้วกระทงนี่ขายยังไงคะ
แล้วแต่จะให้ตามแต่ศรัทธาครับ
แล้วแต่จะให้
ทุกอย่างครับอันนี้ปลาเงินปลาทองครับ อันนี้เป็นนกกระเรียนครับเป็นใบลานหมดเลยครับกระทงนี่ก็กระทงใบลานครับ
กลับมาดู
อันนี้เป็นกระทงดอกบัวบานครับ
นี่อันนี้สวยอันนี้สวย
เป็นใบลานครับดอกบัวบาน อันนี้ว่าแต่ มีใจเดียวเรา
ทำเองเหรอคะ
ยายเขาทำครับ
โอ้ยายทำ
คนข้างบ้านเข้าไปในไร่เขาเอาใบลานมาให้ครับ
นี่ใบลาเลยนะก๊อฟเขาไม่เห็นนานแล้วเด้อ
กระทงไม่หลงทางครับ
หนูอยู่กำแพงเพชรอะค่ะ ไม่เคยมาเลย แล้วก็ไม่เคยเลยมาตรงนี้ด้วย
คืนนี้ก็ไปลอยได้ครับอุทยาน
ค่ะครับ
คืนนี้คืนที่4แล้วครับ
คืนที่4แล้วมี9วันใช่ไหมคะน่ะ
11 วัน 11 คืนครับปีนี้
11 วัน ปกติเขามีกี่วันเหรอคะ
ปีที่แล้วมี3 คืน 3 วัน
อ๋อโควิด
อ๋อโควิดแหละ
โควิดครับ2 ปีที่โควิดหมดเลยปีนี้เลยจัดหนักครับ
แต่เอาอันนี้นะ
อ่าสวยดี
ปกติอยู่ที่นี่ทุกวันเลยเหรอคะ
ครับ
อ๋อ มีความรู้ให้นักท่องเที่ยวด้วยอะ
อืม
ตำนานที่พระพุทธนี่ครับ ทหารพระนเรศวร
อ๋อที่ตำนานพระพูดได้
ทหารพระนเรศวรนี่เขามาขับไล่พม่าที่เผาวัดนะครับ เห็นหลวงพ่อนั่งอยู่เขาเข้าไปขอพรกัน เข้าไปขอพรหลวงพ่อมีขันน้ำมนต์อยู่ด้านหน้าครับตรงนั้นจะมีรูปครับ
ก็แค่ฟังแป๊บเดียวขนลุก
ไปดูรูปตรงนั้นครับ ถ้าขอญี่ปุ่นก็ได้ครับ
<laughs>
<laughs> ขอสองเลยอย่างเงี้ย
ขอญี่ปุ่นนะ
ขอญี่ปุ่นแหละ
เอาเป็นผู้หญิงนะ
อัน บรมครูฤาษีวัดศรีชุม
อ่า
เมื่อกี้ลุงบอกว่า900ปีแล้วอะ ที่พระพุทธรูปเมื่อกี้ภายในเมื่อกี้ พระวิหารใช่ไหม800ปี อันนี้900ปีเดี๋ยวเราไปดูกัน
โห กี่ภพกี่ชาตินี่
เราจะไปองค์เจดีย์องค์ใหญ่กัน มันต้องออกมา พอเห็นป้ายวัดปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวามาเลยนะ เราจะเข้าไปข้างในกันแล้ว ไป ที่สุโขทัยนี่ขึ้นชื่อเลยเนาะต้องมีคูเมืองอะไรเงี้ย ล้อมรอบไว้ ด้านในตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ ขอดูหน่อย อ๋อ เหมือนเป็นลานอะไรของเขาเลยเนาะทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยเนาะสมัยนั้นอะ
เป็นอุโบสถแหละเขาว่านะ
เป็นอุโบสถเหรอ
เอ้ยไม่ชัวร์ <laughs> ต้องไปหาประวัติ
อยู่มานานเก่าแก่คู่วัดได้เลย
อ๋อนี่ไงต้นมะม่วงไง
ต้นไม้อะ แค่ต้นมะม่วงเหรอ
อันนี้คือต้นมะม่วงที่ พ่อขุนราม
สุนทรภู่ทำไมอะพ่อขุนรามทำไม
พ่อขุนรามเขาให้ปลูกเขาให้เป็นคนปลูกหมากม่วงอ่า
มะม่วงมะขามมะพร้าว
ใช่อันนี้คือในยุคของพ่อขุนรามเป็นคน บอกให้ปลูก
ต้นใหญ่มาก
อ่า ส่วนวัดนี้น่าจะอยู่มานาน
800-900 ปีเลยเนาะ เขามีการบูรณะไปบ้างแล้วนะ เมื่อกี้เราเห็นป้ายอยู่เดี๋ยวเราก็เข้าไปดู หินศิลาแลงทั้งนั้นเลยเนี่ย เข้าไปดูข้างในกัน นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูประวัติที่เขาอะไรนะบูรณะ กันอีกทีนึงมันอยู่ทางเข้าแหละแต่เมื่อกี้มีคนไงเราก็เลยไม่ได้เข้าไป ตอนนี้ไม่มีคนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน คือใครน่ะ
นั่งตรงไหนเหรอ
เนี่ยเป็นฐานตรงแท่นนี้
อ๋อ
เหมือนเขาทำเพิ่มเติมมาก่อนหน้านี้มันชำรุดไปเยอะแล้วแหละ
อืม บูรณะ เขาเรียกบูรณะ
อ๋อเขาเรียกว่าบูรณะไปชำรุด ราว100 ปีอะพ.ศ. ประมาณ2434
2434
ใช่ แต่เขามาบูรณะอีกที2496
อืมโอ้ก็หลายปีเลย
หลายปี โหเสียหายไปเยอะเหมือนกันนะดูจากรูปอะ แล้วอันนี้คืออะไรรอยพระพุทธบาทสลักบนศิลาก็ อยู่จุดไหนวะ
อ๋อ
เขาถึงต้องมีป้ายบอกก่อนว่าเราควรจะไปดูอะไร <laughs> นี่เรามาดูตอนที่ เรากลับกันแล้ว
ขากลับ
ดูก็มาดูต้นมะม่วง เมื่อ100 ปีที่แล้วอะ
อืมโห
100 ปีกว่า แล้วตอนนี้ปัจจุบันอะ ใหญ่สูงใหญ่
ใหญ่มาก
อะไรนะลำต้นแบบสวยเลยอะเดี๋ยวเราก็จะไปงานลอยกระทงกันแล้วเดี๋ยวไปรอติดตามชมกันเลย
ไป
ตอนนี้เราอยู่ทางเข้าหลักของงานเลยเดินไปเดินมามาโผล่ทางเข้าเฉยเลย <laughs> อีตอนที่เราเข้าครั้งแรกก็คือด้านขวามือของอุทยานเนาะ
ทางขวามือ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปแล้วก็ไปดูหาของกินเนี่ยมันมาทางเข้าทางนี้เมื่อกี้คือเราเดินมาแล้วใช่ไหมมันเป็นโซนของกินนะแล้วก็เสื้อผ้าอะไรสวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะพาไปดูกัน
ป่ะ อ่ะเขามีรถด้วย
ก็รถเขาเอาไว้ให้เราถ่ายรูปได้ไหมอะแต่ว่าเราไม่ถ่ายรูปเราก็ถ่ายวิดีโออย่างนี้ก่อนแล้วกันเนาะใช่ไหม
<laughs> รถแบบ คลาสสิกมาก
ก็จำได้ไหมว่าค่าเช่าคันละเท่าไหร่ปกติแล้วอะ
200 ถึง 250
นี่
แล้วแต่คัน
เนาะแล้วแต่คันเนาะ เราเคยมาที่ไรเราก็ปั่นแต่จักรยาน
อืม
อันนี้เป็นโซนโดยรวม จุดหลักก็คือเนี่ยวัดตรงเนี้ย จุดที่4วัดมหาธาตุ ที่ใครมาก็ต้องห้ามพลาดเลยจุดเนี้ย แต่ความจริงมันก็ต้องห้ามพลาดหมดทุกจุดเลยนะมันสวยงามแตกต่างกันไปอะ ก็สังเกตเห็นโคมไฟเขาไหม มันเป็นแบบ ดูโคมเขามีป้ายอะไรอย่างนี้เป็น เอกลักษณ์ของเขาเองเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูโคมไฟตรงนั้นนิดนึง อ๋อนี่มันเป็นทางเข้ากอล์ฟเห็นไหม
อ๋อ ดีเยอะ
เข้ามามันก็จะเป็นร้านนั่งกินนั่งอะไรเนี่ยน่าจะมีการแสดงตรงนี้อยู่นะ ที่เราเห็นของหลายๆคนที่เขามาถ่ายกันแล้วอะ ที่เขามาถ่ายเขามากินมาเที่ยวกันจุดบริเวณนี้เลยครับ มีลานกว้างอะไรอย่างเงี้ย โซนอาหารเยอะมากกว้างมากมีเก้าอี้อะไรให้นั่งกินเนาะ เดี๋ยวเราจะเดิน ไปทางนู้นอีกหน่อย
ไปดูของกินไปดูว่าเขามีอะไรบ้าง
ก็บอกว่าจะซื้อชุดสวยๆให้แก้ว จริงหรือเปล่า
อยากได้แบบไหนนะ
ดูมาหลายร้านแล้วนะเขาอะ ยังไม่เจอเลย ชุดสวยอะ
ผ้าไทย
ชุดไทยสวยๆทั้งนั้นเลย เหมาะกับ
สวยเนาะ ดูดิเขาไล่โทนด้วยอ่ะ
สวยสวยสวย ราคาไม่แรงด้วยนะ
ราคาไม่แรง สูงสุด200อ่ะ ไม่แพงนะ
แต่ร้านข้างๆอาจจะแรงอยู่ก็ได้ <laughs> อันนี้ฮะ
อันนี้กางเกงช้าง เกงช้างแม่อยากได้
กางเกงช้าง
ซื้อไว้ให้แม่
เนี่ยก็มันจะมีโซนของกินตรงนั้นอีก สินค้าสหกรณ์สี่ภาคอะไรเงี้ยเห็น
อ๋อ
พวกเรามีบัตรกันหรือยังครับ
เราขึ้นสะพานมาแล้ว
มีแล้วเนาะบางส่วนยังไม่มีเนาะอยากชม
อันนี้เขาเรียกว่าตัวหนังสือพ่อขุนราม
ชมการแสดงแสงเสียงนะครับในคืนนี้รับบัตรไปแล้วนะครับประตูเปิด 18 นาฬิกานะครับขอให้ไม่เกิน 18 นาฬิกา
ก็ ของมันหลากหลายไปหมดเลย
รถมาแล้วใช่ไหม
ก็ดูดิ น่ากินเนาะ
ไอศครีม
ถ้าเราจะซื้อไปของเราไม่มีมือถือ
เดี๋ยวเรากลับมา เราไม่มีมือแล้ว
ตอนนี้เราไม่มีมือจะถืออะไรอ่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ตลาดบ้านบ้านนะคะ ตลาดบ้านบ้านของเรานะคะมีอาหารมีเครื่องดื่มมีขนมขายมากมายเลยนะคะรวมไปถึงนะคะมีเสื้อผ้ามีกระเป๋ามีงานฝีมือ
มีป้ายตรงนี้อีกแล้วอันนี้ทาง
แล้วก็มีเครื่องประดับ
อ๋อ
คือทางเข้านะเดี๋ยวไปดู
ตกแต่งต่างๆสวยๆงามทั้งนั้นเลยนะคะมาเยี่ยมชมตลาดบ้านบ้านของเราก่อนได้เลยนะคะ
โอ
แต่วันนี้นะคะใครอยากถ่ายรูปกับพี่คุ้มๆนะคะ
้ โหไฟอลังมากเลย
เชิญที่หน้าตลาดบ้านบ้านของเราก่อนได้เลยนะคะ
ไฟอลังมาก
ที่คุ้น
คือนกคุ้มนะคะเป็นนกอัตลักษณ์ของสุโขทัยของเราทั้งหมดเลยนะคะ
ที่คุ้น ไปดูไป <laughs> น้องกอดแล้วอะ สงสัยเราเข้าไม่ได้แล้วแหละปะ
<laughs>
รวมถึงหาปลายทาง
อะไร
ไปต่อกัน
เอาอันนี้นะนั่นอันนี้น่าจะเป็นสับปะรดเป็นถั่วเป็นฝอยทอง เอาอะไรคะ
เอาอันสีเขียวอะอะไรนะ
วุ้น
วุ้นมะพร้าวใช่
ก็ผลิตภัณฑ์เขาสวยมากเลยอะ อ้าว
ใช่ไหมคะ
ค่ะ อย่างละนี้ ขอบคุณค่ะ น่าจะดีไหมล่ะเดี๋ยวเราไปกินกัน ไม้
อ๋อ
เอาอย่างละสองไหม
อย่างละสอง
มีหมูมีไก่
เอาหมูสองเนาะไก่สอง ข้าวเหนียวได้ไหม
ขอตูดอันนึง เราจะเข้าไปดูแสงสีเสียงข้างในกันเดี๋ยวไปกันเลยเนาะ มันมีบัตรอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เข้าชมฟรี
ฟรีครับการแสดงแสงสีครับ ฟรีนะครับตรงนี้
ตรวจบัตรหน่อยนะคะ
สองคนค่ะ
สักครู่นะคะเชิญค่ะเชิญค่ะ ก็ได้ คนนั้นก่อน
ตอนนี้เราอยู่กันที่งานแสดงแสงสีเสียงกำลังรอเวลาเลย เริ่ม 1 ทุ่มครึ่ง แต่ลองไปดูกันเนาะ
ใช่ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว เดี๋ยวจะเอาภาพสวยๆมาฝาก
ดิฉันนางสาวพัชราภรณ์บุญเกื้อ
ไป
ของพ่อขุนบางลางหาว และพ่อขุนผาเมือง
อลังไหมล่ะ
แยกกับ
2 ทุ่ม 2 ทุ่มมีโคมลอยแล้วจะลอยกระทงแล้วหรือเปล่า
ไฟ งามตระการ ยามราตรี สุโขทัยดังเมืองสวรรค์ในชั้นฟ้า ลอยลงมาให้ชื่นชม
จ่ายกันไหมก็เลยเกิดนางนพมาศใช่ไหม
ฟังสิ ฟังให้ดี พวกเราทั้งหลายที่อยู่ณที่นี้ ล้วนเป็นผู้สืบสายเลือด แห่งบรรพบุรุษไทย
ของเขาถ่ายไม่ได้แล้ว มาแล้วค่ะปูมาแล้วค่ะ
โอ้ โอ้
ขอเก็บภาพก่อนนะ
โอ้สวยอลังมาก
สวยมาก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 
ว้าว
โอ้มีเล่นควงค่ะควงข้างหลังด้วยก็เห็นไหมอ่ะ
เห็นเห็นเห็น
ข้างหลังนู่นข้างหลังนู่น ขายไอติม5 บาท5 บาท
<laughs>
<laughs> ซื้อไหม
ไอติม5 บาท5 บาทนะ
นะคะให้กับนักท่องเที่ยวในราคาที่ถูกมากๆเลย ตอนนี้กระติบข้าวกระเป๋าของเรา ของหนู หนูจองแล้ว <laughs> อันนี้ของหนูหนูจองแล้ว เพราะว่าของน้อยก็เลย จ่ายตั้งแต่ตอนแรกเลยสำหรับกระเป๋าใบลานของเรานะคะ
มาค่ะลอยกระทงกัน
น่ารักจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆ
เดี๋ยว จะไปแล้วนะกระทงอันเรื่องมีเรื่องราวของเรา
อ่ะ <laughs>
มาค่ะไปแล้วนะคะ
อ่ะ จ้า
ดูน้ำนิ่งมากเลยนะ
อืมน้ำนิ่ง ไปเลย
นี่ลอยดีด้วยนะ
เอออร่อยดีด้วย
ป้าวันนั้นน่ารักมาก
<laughs> อันเล็กมาก
พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงของน้องแบบนี้แล้วนะคะพรุ่งนี้น้อง
เรา สังเกตดูนะเขาไม่ได้เน้นกระทงอันใหญ่อันโตเลยเนาะแต่แบบ
ดอกข้าว จำกันไม่ได้เดี๋ยว
อืม
ว่าให้มัน
เรามาเรียนมาเจอกันใหม่เนาะ
ได้มาลอยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่เป็นไรแต่บูธนี้ยังอยู่นะคะบูธนี้ยังอยู่กับเรานะคะยาวีจนถึงวันที่8เลยนะคะ
เอ้ยของเราลอยด
อาวุธที่ฝากไว้กับเทวาผลาญปัจจาให้สิ้นไป
อ่ะกล้อง
ธุระแค่นี้ เดี๋ยวจัดให้ไม่ต้องเป็นห่วง วิรุณจำบังจงรออยู่ที่วังหลวงกรุงลงกา ตัวลุงนั้นแม้จะชรา
ตอนนี้เรามารอดูพลุกันอยู่พลุช่วง5 ทุ่ม เขา
ดูอะไรนะ
พลุช่วง5 ทุ่ม
แห่งสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช
อ๋อ
เขากำลังแสดงกันอยู่
หรือพระเรื่องเจ้าแห่งกรุงสุโขทัย
หลังจากแสดงเสร็จอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะจุดพลุกัน
บังเกิดมีสตรีงามหนึ่ง
เดี๋ยวมารอดูกันว่าพลุจะสวยขนาดไหน
งามครบถ้วน
วันนี้เรามีความประทับใจมากเลยที่ได้มางานลอยกระทงที่สุโขทัยเป็นครั้งแรกของเราเลยนะก๊อฟ แล้วก็ งานยิ่งใหญ่สำหรับเขามันคือยิ่งใหญ่มากเพราะเขาไม่เคยมาแล้วเขาก็ไม่รู้จักมาก่อน สวยทุกจุดอะแล้วมันแบบไปไม่ทั่วไม่ถึงเลยนะ มันต้องมาหลายๆวันเก็บจุดนั้นจุดโน้นจุดนี้อะไรเงี้ยเขาก็เลยประทับใจอะคืออะไรเล็กๆน้อยๆเขาดูแล้วว่าเขาประดับประดาสวยไปทั่วทุกจุดเลยอะ
เขาใส่ใจมากเลย
ใส่ใจมากแล้วปีหน้าเราต้องห้ามพลาดเลยนะปีนี้เราต้องไปก่อนแล้วไป